ทุกคนครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่ต้องปรบมือให้ดังๆ เลยครับ ช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมา หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน หรือ ทพนย ค่ายเทวาพิทักษ์ เขามีภารกิจสุดหินครับ ภารกิจนี้คือการเดินทางไปเปลี่ยนธงชาติผืนใหม่ และป้ายใหม่ให้กับฐานปฏิบัติการทางทหารที่อยู่บนพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดาร การเดินทางไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เลยครับทุกคน ทหารของเราต้องเดินเท้ากว่า 5 ชั่วโมง ปีนป่ายเนินเขาสูงชันกว่า 45 องศา แถมยังไม่มีไฟฟ้าและไม่มีน้ำอีกด้วย ฟังแล้วก็เหนื่อยแทนเลยครับ แต่ด้วยสปิริตนักรบ ภารกิจนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นี่เป็นอีกครั้งที่ยืนยันว่าถึงแม้จะเป็นฐานที่อยู่ไกลแค่ไหน ทุรกันดารแค่ไหน แต่ก็ยังคงอยู่ในอธิปไตยของพื้นแผ่นดินไทยอย่างสมบูรณ์ และได้รับการดูแลปกป้องอย่างดีเยี่ยมเสมอ ขอแสดงความนับถือหัวใจของทหารทุกคนจริงๆ ครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างครับ หรือมีมุมมองอื่นๆ ที่อยากจะแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ